อะไร
แมว
ไม่ใช่ อย่าข้าม
แมว
แมว
ช่วย ตอนยาตูด่ากี้
ฮะ
ตอนยาตู
บ้าน
ยาตูตากี้
ใครด่า
ยาตู
ใครด่านะนี่
ยาตู
เยตูด่าด่าใครนะ
อ๋อตูด่า
คุกกี้
ด่าเฟอร์กี้เหรอ
ดาฟกี้
ช่วย
ทำไมถึงด่าเฟอร์กี้อ่ะ
เอ้ย
แม่
ฮัลโหล
กวาดบ้าน
ทำไมถึงด่าเฟอร์กี้อะลูก
ไหนลองอ่านสิอ่ะพี่พี่อิงพาเฟอร์กี้อ่าน
เมื่อกี้อันนี้คืออะไร เมื่อกี้ที่พี่อ่านให้ฟัง แมวอะไร
แมว
อืม
ชอบ
ไม่ใช่อย่าข้ามสิ แมวของ
แมว ของกังฟูอยู่บ้านไหน
นี่กังฟูเธอก่อน
แมวของกังฟูอยู่บ้านไหน แมวของอะไร
แมว
โอ้ยอีกแล้ว
รุดรุดรุดชอบ นอน
โอ้อ่านได้นะ
อ่านได้เหรอ
แมวเอาใหม่
อะไร
แมวอะไร
แมว
แมวอะไรเนี่ย ดู
แตงโมชอบ นอนปน
อ่านได้ด้วยนะทำไมจำได้ พี่เฟอร์ทำไมจำได้เป็นประโยคเลยอ่ะเก่งมากเลย
เขาจำ
หรอจำเก่งมาก
จำเก่งมากเอาอีกข้อนึงเนาะ
เอาอีกข้อหนึ่ง
เหลืออีกข้อนึงเนาะ
<laughs> อะไรนะเจ้าของอะไรนะ
เจ้าของอะไร
ไม่ครูบอกให้อ่านอันแรกที่เป็นคำแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย เอาเปิดไฟเร็ว
ไม่ได้บอกให้อ่านหน้าเมื่อกี้ค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้
ใช่เหรอเฟอร์กี้อ่านเป็นประโยคได้
เมื่อกี้อ่านในนี้ให้ดูหน่อย
เขาจำได้หรือเปล่าอิงสอน
อ่านนี้ให้ดูหน่อย